ปลูกถั่วพูให้ดกเก็บฝักง่ายให้ทำค้างแบบนี้ เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการนำฝักแก่ของถั่วพูมาแกะเอาแต่เมล็ดออกเพื่อเพาะ โดยการเพาะให้นำดินปลูกใส่ถุงสำหรับเพาะแล้วนำเมล็ดถั่วพูลงปลูก รดน้ำตามให้ชุ่มดีแล้วนำไปตั้งในที่แสงแดดรำไร จากนั้นให้นำถังเก่าสี่ถังมาเจาะรูเพื่อระบายน้ำ แล้วทำการผสมดินด้วยการนำดินร่วนสามส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน คลุกผสมให้เข้ากัน แล้วนำใส่ถังไว้จนเต็ม หากท่านใดไม่มีถังก็สามารถใช้เข่งแทนได้ค่ะ ขั้นต่อมาให้โรยปูนขาวด้านบน คลุกผสมให้เข้ากันเพื่อปรับสภาพดิน แก้โรคและเชื้อราที่เกี่ยวกับพืชผักได้ดีอีกด้วยค่ะ เมื่อกล้าถั่วพูอายุได้ เจ็ดถึงสิบ วัน ก็ให้นำมาปลูกลงถังถังละต้น ทั้งหมด สี่ ถัง แล้วรดน้ำสะอาดตามให้ชุ่มดี นำถังปลูกมาตั้งเรียงกันเป็นสี่มุม จากนั้นให้นำไม้ไผ่มาปักใส่ถังไขว้กัน แล้วยึดไว้ด้วยเคเบิลไทหรือลวด เพื่อทำเป็นค้าง โดยให้มีความสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ หนึ่ง เมตร แล้วนำเชือกมาพันรอบๆ เพื่อให้ต้นถั่วพูเลื้อยได้สะดวก เมื่อเวลาผ่านไป สามสิบ วัน ถั่วพูก็จะเริ่มออกดอกออกมาให้เห็น ในช่วงนี้ก็สามารถบำรุงด้วยน้ำซาวข้าว หรือน้ำหมักพืชสด เพื่อเร่งดอกออกผล ยึดให้ผลไม่หลุดร่วงง่าย และเมื่อเวลาผ่านไป หกสิบถึงเก้าสิบ วัน ถั่วพูก็จะออกฝักงามเต็มค้าง โดยการทำค้างแบบนี้จะมีข้อดี คือทำให้แสงแดดส่องถึงทั่วทั้งต้น ลดการเกิดเชื้อโรค เชื้อรา ถั่วพูออกมาตามรูปทรงของค้าง ทำให้เก็บผลผลิตได้ง่าย ดูแลง่ายได้อีกด้วยค่ะ ชอบทานถั่วพูก็ลองปลูกทานกันดูนะคะ